ครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่นะครับยานินหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์ศูนย์สองครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์อารินดาและหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าพลอยระดาครับมาแล้วครับ จิ๋วแต่แจ๋วเล็กแต่ใจใหญ่สู้ได้สำหรับ สี่ถึงหก ปี โมโตที่หนึ่งกำลังจะเริ่มครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับเปมิกามั่นใจมากครับ One Lap to Win ครับ กดไลค์กดแชร์เข้ามานะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ สี่ถึงหก ปีหญิงครับนั่น gate start ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนะครับอายุสี่ปีบ้างห้าปีบ้างหกปีบ้างครับแต่ล้วนแล้วแต่ใจสู้ใจเกินร้อยวันนี้มาชมกันสดๆในสนามแล้วก็ถ่ายทอดสดทาง เฟซบุ๊ก Live gate start เปิดลงมาแล้วความสูงระดับห้าเมตรกลัวที่ไหนท่านผู้ชมครับโอ้โห โดดเป็นโดดสู้เป็นสู้นี่แหละครับสีสันและบรรยากาศอยู่ตรงนี้เอาละครับขึ้นมาเป็นคันแรกครับสาวน้อยในชุดเสื้อสีดำครับหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่หรือเปล่ายานินแพรสมบูรณ์ไหม ซี เค Racing ไหมเดี๋ยวดูกันใกล้ๆดูกันใกล้ๆครับมาเลยครับตอนนี้ผ่านโค้งแรกมาแล้วกำลังจะผ่านมาที่โค้งที่สองครับ มาดูกันว่า เอฟ ซี ของใคร เอฟ ซี ของใครจะแข็งแรงแล้วก็นักกีฬาของเราคนแรกกำลังจะผ่านกำลังจะผ่านโค้งที่สองครับใช่แน่นอนครับหมายรหัสนี้อุหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้ากวินตราปั้นประดับแปดเก้าสามดิสโท นำออกไปห่างๆครับโดยมีอีกหนึ่งหมายเลขไล่ไปใกล้ๆครับ One Lap to Win เก็บมาจากอันดับห้าตอนนี้ขึ้นไปอยู่อันดับสามแล้ว โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายท่านผู้ชมครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้ายังทำหน้าที่ของเธอได้ดีกวินตรากวินตราปั้นประดับเธอกำลังจะทะยานเข้าเส้นชัยเป็นคันแรกครับแล้วก็ตามมาด้วยอีกหนึ่งหมายเลขครับโอ้โห มาแล้วนักปั่นคนเก่งจ๋าหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าตาม